จะพาคุณผู้ชมมาวาร์ปกับเมนูเด็ดๆ อาหารอีสานพื้นบ้านของแท้ดั้งเดิม ฟินไปกับบรรยากาศที่นี่เลยค่ะ สุขใจแลนด์
คอนเซปต์คืออยากกลับบ้านสิเฮ็ดหยังอยู่บ้านแล้วก็มักแนวกินบ้านๆเฮาเวลาไปหาพ่อหาแม่
อืม ค่ะ
มายามบ้านตอนอยู่กรุงเทพอะครับก็อยากกินอาหารแบบบ้านๆเฮา
อื
ไปสูบปลาสาปลา
ม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดวันนี้ค่ะกิ่งพาคุณผู้ชมมาอยู่ในพื้นที่บ้านโนนน้อยตำบลบุ่งหวายอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี จะพาคุณผู้ชมมาวาร์ปกับเมนูเด็ดๆ อาหารอีสานพื้นบ้านของแท้ดั้งเดิม ฟินไปกับบรรยากาศที่นี่เลยค่ะ สุขใจแลนด์พร้อมแล้วเดี๋ยวตามกิ่งไปวาร์ปข้างในตามมาเลยค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของสุขใจแลนด์ค่ะ เดี๋ยวมาหูจักกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเนี่ยค่ะ
ครับผมมูนนะครับวิชยะธนงครับยินดีต้อนรับสู่สุขใจแลนด์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ดินแดนแห่งความสุขครับผม
ที่นี่มองนี้เป็นดินแดนแห่งความสุขสุขใจแลนด์มีความเป็นมาจากไหนคะพี่มูล
แมนครับ ครับ คือความตั้งใจเนี่ยก็คือว่า
อืม
อยากเมื่อบ้าน
ค่ะ
อยากกลับบ้านครับคอนเซปต์คืออยากกลับบ้านสิเฮ็ดหยังอยู่บ้านแล้วก็มักแนวกินบ้านๆเฮาเวลาไปหาพ่อหาแม่
อืม ค่ะ
มายามบ้านตอนอยู่กรุงเทพอะครับก็อยากกินอาหารแบบบ้านๆเฮา
อื
ไปสูบปลาสาปลาก็สิมีปลาช่อนครับมีปลาช่อนมีหอยมีกุ้ง
ม ค่ะ ค่ะ
มีปูที่เฮาได้ในหนองน้ำเฮา
อ่า ค่ะ
เอาวัตถุดิบซุมนั้นครับมาเฮ็ดมาเฮ็ดเป็นอาหาร
อืม
ก็คือสิได้บรรยากาศคือถ้ามานี่ก็คือสิได้บรรยากาศบ้านเฮาครับก็คือไปกินอยู่ทุ่งนาครับบรรยากาศรอบๆก็สิมีแต่สวนมีแต่ผัก
ค่ะ ค่ะ
สำหรับปลูกใส่ลานเบิด
ค่ะ
ครับ
เห็นมีเป็นสุ่ม เป็นสุ่ม เป็นสุ่มนี่เฮ็ดไว้เพื่ออีหยังจังใดเนี่ยค่ะ
ที่นี่มันคือสุขใจแลนด์อุบลราชธานีผมก็เลยอยากให้คอนเซปต์ที่ทุกท่านหรือว่าลูกค้าทุกคนที่มาสุขใจแลนด์เฮาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้ฮู้ว่านี่คืออุบลราชธานีมันก็เลยแต่ละซุ้มเนี่ยสิมีซุ้มก็คือเป็นซุ้มอำเภอครับอำเภอยี่สิบห้าอำเภอในอุบลราชธานีเฮา
อืม ค่ะ แสดงว่ามียี่สิบห้าซุ้ม
ยี่สิบห้าซุ้มแล้วก็อีกแปดซุ้มก็คือสิเป็นซุ้มก็คือแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ ยกตัวอย่างได้ป่ะคะ
ครับก็สิมีผาแต้มผาชนะใดสามพันโบก
อ่า ค่ะ
หาดคู่เดือช่องเม็ก
ค่ะ
ครับผู้จองหน้าย่อย
ค่ะ
ครับแกงสะพือแกงตะนะ
อ่า
ครับจะสิอยู่ในนี้
ไผมัก ไผมักเถียงนาน้อยหมองใดกับ่ไปหมองหัน
แม ไผอยู่อำเภอใดก็ไปกินอำเภอนั้นก็ได้หรืออยากไปเยี่ยมอำเภออื่นก็ไปได้ครับมาหมองนี้
อ่า <laughs> เฮาคนอำเภอเมืองเขาอยากไปอำเภอ
<laughs> แม่ก็ไปอำเภอเมืองครับผมอำเภอเมืองก็มี
อำอ่าถ้าอยากอำเภอเมืองไปวารินโอ้ยมันไกลโพดไปไกลๆแน่เด้อบ่คะ
แม น นะอยากไปเขมราฐก็ได้ครับอยู่สุดๆบน
โอ้ยเขมราฐอยู่พุ่นบ่คะ
หิมโขงบ่ครับผมอยู่หิมโขงบน้
โอ ยแล้วก็ว่างว่างเถียงนาน้อยนี่ตามพิกัดอันนี้เลยแม่นบ่คะ
หิม ตามภูมิประเทศครับตามตามแผนของโตจังหวัดอุบลเขาเลยครับ
อืม ค่ะ
ก็คืออำเภอเมืองสิอยู่ศูนย์กลางแล้วก็สิไล่ไปสำโรงทุ่งศรีอุดมน้ำคุณน้ำยื่น
อืม อืมครบเลย
ครับ แมนครับไล่ไป
ครบยี่สิบห้าอำเภอทางยางนี่เขาก็จะเฮ็ดเป็นแบบลาวไม้ไผ่ไปเลยแม่นบ่คะ
ครับ คอนเซปต์ก็คืออยากให้ทุกอย่างเนี่ย
อืม
เกิดขึ้นด้วยไม้ไผ่คือวัตถุดิบที่ที่มีในบ้านเฮาในหมู่บ้านเฮา
ค่ะ อืม
บ่ต้องไปซื้อทางไหน
ค่ะ
ก็คือชาวบ้านก็สิเอาไม้ไผ่มาขายให้
ชาวบ้านก็คืออยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
ในหมู่บ้านเฮาครับสร้าง
หมู่บ้านหยังคะ
หมู่บ้านโนนน้อยครับ
บ้านโนนน้อยตำบล
บ้านโนนน้อย ตำบลบุงหวายครับ
อำเภอวาริน
อำเภอวารินแมน
ก็นำผลผลิตจากอ่าสินค้าในหมู่บ้านนี่เอามาสร้างเถียงนาน้อยเฮานี่
แมน แมน แมนครับมีใบไผ่มีไผ่หญ้าสิครับไผ่หญ้าเนี่ยก็คือชาวบ้านไผ่หญ้าก็คือเพิ่นก็มาขายให้
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือไม้ไผ่ซุ่มนี่ก็คือทางบ้านมันก็มีกอไผ่ก็หยังเพิ่นก็ขายให้เขาไปซื้ออยู่หันมาปุ๊บแล้วก็ให้
อืม ค่ะ อืม
สร้างที่เฮ็ดอยู่นี่ก็คือเป็นสร้างที่อยู่ในหมู่บ้านคนที่ว่างงานก็คือเอิ้นมาเฮ็ดมาเฮ็ดกันครับก็คือมาซอยกัน
ค่ะ อื ม นี่เลย
คนละไม้ละมือ
ได้ครบ ยี่สิบห้าเถียงน้อยกับอีก
ครับ
แปด สุ่มหน่อยแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานี
แมนแมนครับ
มีบรรยากาศแบบสุขใจอีหลีค่ะ
ครับ
ถามมาเว้าถึงอาหาร signature ของร้านที่เป็นแบบเมนูเด็ดของเฮานี่ ต้องเป็นปลาค่อตัวใหญ่ๆนี่บ่คะ
อ่า signature ก็คือว่าสิเป็นชุดปลาช่อนเผาครับนี่คือชุดหนึ่งนี่
นี่ ปลาช่อนเผา
สามร้อยห้าสิบบาทครับนี่สามร้อยห้าสิบบาทแพงกว่าหมู่ในร้านคือเซตนี้ครับ
ค่ะ ถาดนี้เลย
ทานนี้เลยนี่คือสามร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ ก็คือมีปลาช่อนเผาตัวใหญ่ๆนี่ละ
มีปลาช่อนเผาครับมีน้ำจิ้มครับมีหอย
ค่ะ มีน้ำจิ้มมีหอย
มีปลาแห้งมีไข่ต้มครับมีขนมจีนแล้วก็มีส้มตำปูปลาร้า
ค่ะ มีส้มตำ ผักสดๆก็เก็บอยู่ในสวนเฮา
ผักสดๆเก็บอยู่ในสวนเฮาเนี่ยแหละครับมา
โอ้โห
ครับ
ถาดนี่สามร้อยห้าสิบน่าสนใจแห้ง
ครับ
กินกับข้าวยังคะนี่ข้าวเหนียวยังนะคะ
นี่ก็สิเป็นข้าวเหนียวอัญชันครับสีห่อด้วยใบตองใบตองก็คือไทยบ้านปลูกไว้มีแต่ตัดถิ่มก็เลยใบตองตัวนั้นตัดมาขายให้ผม
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าสร้างรายได้อ่าแมนครับเอามาห่อเข่ามาห่อมาล่องภาชนะล่องนั่นนี่ครับอีกอย่างหนึ่ง
เอามาเฮ็ดเป็นห่อข้าว ค่ะ อ๋อสวยงามสวยงามค่ะ
สามารถย่อยสลายได้ง่าย
ค่ะ
บ่ต้องเป็นถุงพลาสติกคืรับ
อ ม นี่
ย่อยสลายได้ง่ายพร้อม
อาหารชั้นสูงค่ะ
ครับ
ถาดนี่เป็นถาดน้อยลงมานะคะเป็นอาหารชั้นสูงหากินยากด้วยค่ะ
ครับ
เป็น
เส้นนี้ก็สิเป็นก้อยไข่มดแดงกับต้มไก่ครับเส้นนี้ก็สิแค่สองร้อยกว่าบาท
ก้อยไข่มดแด ง โอ้ยก้อยไข่มดแดงหากินยากด้วยค่ะตอนนี้ก็คือแบบ
ครับ ครับผม อันนี้ก็สิแค่สองร้อยกว่าบาท
สั่งตรงจาก
ครับ
ของสูงเท่านั้น
แมนของสูงครับผม
ค่ะ ต้มไก่กินกับแจวแจวยังค่ะนี่
อันนี้สิเป็นแจ่วบักกอกครับ
อืม
แจ่วออกเปรี้ยวนิดๆครับออกเปรี้ยวนิดๆครับ
อืมคิดฮอดบรรยากาศอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ
ปั้นข้าวเหนียวจ้ำเนาะ
ค่ะถาดต่อมาเป็นถาดป่นหยังคะ
ครับ ถาดต่อมาสิเป็นป่นปูครับผม
อ่าป่นปู
อันนี้ก็สิเป็นป่นปูป่นปูก็คือเขาเอาหน้าอกของปูเนี่ย
ค่ะ
อ่ามาตำตำครับคือ
ตำตำ
คือเขาได้มาจากหนองแหละคือกันเขาไปหน้าล่ะ
ค่ะ ค่ะ
กระดองแกะกินแล้วก็คือเหลือโตมันก็เอามาตำเฮ็ดป่นครับแมน
ค่ะ ตำแหลกๆเนาะ ค่ะ
นี่ก็สิมีบักน้ำครับมีบวบงูนี่ครับก็คือแมนผักกระโดนน้ำแมนผักกระโดนน้ำบ้านเฮานี่ครับ
ลวกมันบ่ค่ะผักสดก็มี โอ้ปลาแห้งทอด
ครับเส้นนี้ก็แค่ร้อยเดียวครับผม
โอ้โห
ครับ
เสร็จหนาหลักแห้งมีไข่ต้มหอม
ครับ
กินร่วมกันเลย
ที่นี่อีกเมนูหนึ่งอยากแนะนำก็คือว่าตามฤดูกาลก็คือซิมี
ค่ะ เห็ด
เห็ดไข่
ค่ะอันนี้ป่นบ่คะ
ครับนี่ป่นเห็ดไข่ครับผม
ป่นเห็ดไข่เห็ดใครคะเห็ดใครเนี่ยเห็ดไข่ค่ะ
อ่า บ้านเฮาก็สิเห็ดไข่ไปเอามาน้ำโพดเนาะครับเนาะ
<laughs> ค่ะ
นี่ครับแจ่วเห็ดไข่ครับผมก็สิมีผักครับ
เจ้าเห็ดไข่ไข่กินกับหยังคะ
กินกับผักต่างๆพวกนี้ครับก็คือสิมีปลาแห้งมีบวบนี่ครับก็คือเป็นเซตเพื่อสุขภาพครับก็คือเน้นว่าให้ทานผักถ้ากินซุปนี่นะก็คือบ่มีอ้วนครับ
อืม ค่ะ ค่ะจำคำใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ
กินได้สบายแมนคำใหญ่ๆอันนั้นก็สิเป็นต้มปลานิ่นครับผม
ฟังพูดค่ะต้มปลา อ่ะเบิ้งเนี่ยค่ะต้มปลานิ่น
นี่ต้มปลานิ่นใส่ผักกะแง่งครับผม
โอ้เห็นว่าอยู่นี่กับปลูกผักกระแยงมันบ่ค่ะ
แมนครับ
ปลูกผักกระแยงใส่ต้มปลานิ่น
อันนี้ใส่ใบโม่งนะครับ รสเปรี้ยวที่เกิดนี่คือใบโม่ง
ค่ะ
ใบชะโมงนะครับก็คือมีผักขะแยงครับผม
อ๋อ รสเปรี้ยว
สีหอมหินๆแล้วก็จะพร้อมน้ำจิ้มครับ
ลงโตกลมกล่อมกินกับแจ่วบะกอกคือสิแสบเนาะค่ะเนาะอยู่นี่นอกจากอาหารบ้านๆเฮาแล้วยังมีของหวานนำแม่นบ่ค่ะ
แมน ของหวานกับซิมี่ครับกับซิมี่ลอดช่อง
อืม
ครับมีลอดช่องมีจัมบะก็คือสิเป็นเซตนี่ครับเป็นน้ำแข็งใสเนาะเป็นน้ำแข็งใสแล้วก็พร้อมเครื่องแหละให้ให้เด็กหน่อยมามิกเองให้เด็กหน่อยมามิกเองเด็กหน่อยก็สิมักสั่งครับแล้วก็สิมีเข่าลืมผัวครับ
ค่ะ อืมจำบะ ท็อปปิ้งมาพร้อม อืม ค่ะ เขาลืมผัวผู้ใดอยากลืมผัวก็กินเมนูนี่ล่ะค่ะ
เข่าลืมผัวนี่ก็คือเป็นเข่าไลเบอรี่ครับอ่าเติมนมเติมนี่นิดหน่อยบ่ให้หวานมาก
<laughs> ค่ะ อ่า ค่ะ
เน้นเน้นความความเป็นสุขภาพครับก็คือเพื่อสุขภาพก็คือเป็นเข่าไรเบอรี่ครับปั้น
อืม อืม
ปั้นให้ให้อารมณ์ชื่นใจครับใส่ให้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งครับอันนี้ก็สิเขาลืมผัวก็เป็น
ค่ะ
signature ของร้านคือกัน
โอ้โห เมนูนี่จักประมาณจักเมนูค่ะอยู่ในร้านเฮา
เมนูเทิงเบิดเนี่ยประมาณจักสี่สิบกว่าเมนูครับส่วนใหญ่ลูกค้ากะสิมาเนี่ยก็คือว่าต้องการว่าให้มาพักผ่อน
ค่ะ
บางคนก็กินถ้าบ่รีบร้อนก็คือสามารถ
อืม
เก็บให้เด็กน้อยเก็บอาหารแล้วก็สามารถนั่งพักผ่อนหรือนอนเว้นบ้านเฮาเอิ้นนอนเว้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่านั่งท้องตึงนั่งตาย่อนครับก็นอนเว้นซะก่อนจังเมื่อก็ได้
อืม กินข้าวอิ่มเพิ่นเก็บผ้าขาวไปแล้วก็กินของหวานกินของหวานแล้วก็นอนเล่นก่อน
แม่ ครับ นอนเล่นซะก่อนก็ได้ถ้าไผบ่ฟ้าว
ค่ะ
ครับ
โอ้ได้อีกบรรยากาศ
พักผ่อนครับคืออย่าเครียดขึ้นมาให้มันเป็นบรรยากาศพักผ่อนของคนอุบลเฮาครับผมก็คือมาแล้วปุ๊บอ่ะอยู่อำเภอใดมักซุ่มใดอำเภอใดก็ไปนั่ง
อืม เลือกเลย
เลือกเลย
ไปถ่ายรูปไปเช็คอินได้เลย
แม่นไปถ่ายรูป ซุ่มเฮาก็สินั่งได้ประมาณจักแปดคนได้ครับแปดคนหนึ่งครอบครัวสบายๆมีรักษาระยะห่างครับห่างประมาณจักสิบกว่าเมตรครับแต่ละซุ่ม
ค่ะ ค่ะหนึ่งครอบครัว มีรักษาระยะห่างแล้วเรียบร้อย ค่ะ
อากาศปลอดโปร่งสบายครับ
คือไปกินข้าวอยู่หน้าเนาะค่ะเนาะ
คือมากินข้าวทงหน้าครับผม <laughs> บรรยากาศนั้นเลย
<laughs> เปิดเปิดปิดมื้อใดคะ
เปิดซุมื้อครับ
อืม
เปิดซุมื้อเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนฮอดสิบโมงเอ้ยฮอดหกโมงแลงครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครัวสิปิดหกโมงแลงแต่ว่าถ้าลูกค้ามาค่ำก็โทรมาก่อนได้
อืม ค่ะ อ่า
บางทีสั่งอาหารไว้เพราะว่าครัวเฮาสิปิดหกโมงแลง
ค่ะ อ่า ถ้าโทรสั่งนี่ต้องโทรมาสั่งเบอร์ใดคะ
ก็ซะ อ่าศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดห้าสามสามสี่ห้าหกครับ
ค่ะ หรือว่าอยากจะอัปเดตแต่ละเมนูสิเขามาถามกันว่า เอ๊ะ มื้อนี้มีไข่มดแดงให้กินบ่น้อเข้าไปที่เพจได้คะ
เบอร์นั้นฮะเขาเบิ่งในเพจก็ได้ครับเพจสุขใจแลนด์อุบลราชธานีครับ
ค่ะ อื
แต่ถ้าไผมาบ่ถือ
ม ค่ะ
ก็สามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา search ใน Google Map ก็ได้ครับสุขใจแลนด์อุบลราชธานี
ค่ะ จิ้มเข้าไปโลด
จิ้มเข้าไปเลยให้
ค่ะ
Google พามาที่นี่ก็ได้ครับ
บอกพิกัดบ้านเฮาเลยค่ะ
อ่าถ้าบ่มี
อืม
อินเทอร์เน็ตง่ายๆเลยครับก็คือทางไปศรีสะเกษครับหมายเลขสองสองหกครับ
ค่ะ ค่ะ อื
ตั้งอยู่บ้านโนนน้อยครับบ้านโนนน้อยหมู่หนึ่ง
ม ค่ะ
ตำบลบุงหวายอำเภอวารินจังหวัดอุบลเฮาครับ
ถ้ามาจากในตัวเมืองอยู่ฝั่ง
จากโนเมืองมาประมาณสิบสองกิโลเมตรครับอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ อยู่ซ้ายมือ
ครับสังเกตกระท่อมหลายๆแล้วก็ป้ายข้างหน้าเถียงนาน้อยแมน
เถียงนาน้อย ค่ะ
อ่าแล้วก็สิมีป้ายอยู่หน้าร้านว่าสุขใจแลนด์อุบลราชธานีสิเป็นโลโก้หน้าคนยิ้มใหญ่ๆสีเหลืองๆครับ
อืม ค่ะ เลี้ยวเข้ามาเลยแม่นบ่ค่ะ
อ่าก็สิเลี้ยวเข้ามา
มีหม่องจอดรถจั่งใดค่ะ
แน่มองจอดรถข้างในครับสามารถจอดได้เป็นร้อยคันเลยครับข้างในค้รับผม
โอ กว้างขวาง
ครับผม
ค่ะท้ายนี่อยากให้พี่มูลได้ฝากชวนเชิญคุณผู้ชมทุกคนที่เบิ่งรายการเปิดวาร์ปเห็นเฮาโชว์อาหารแบบนี้ไผอยากกินแบบบานๆมาจังใดเนี่ยค่ะ ชวนเชิญเนี่ยค่ะ
ครับ ใครอยากกินของอาหารสินะครับอยากให้พี่น้องเฮาเนาะ
อืม
คนอุบลเฮาที่ใครอยากกินอาหารบ้านๆอยากนึกถึงความเป็น
อืม อีสานแท้ๆอ่า
อีสานแท้ๆเฮาความเป็นลูกอีสานความกันเองง่ายๆตรงไปตรงมาง่ายๆกินอาหารบ้านเฮาอยากกินบ่ต้องใส่ซ้อนใส่หยังก็ได้แล้วแต่สะดวกไผพ่อใหญ่แม่ใหญ่มากินได้สบายครับ
กันเองง่ายๆแม่นบ่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คอนเซปต์ของร้านก็คือเมื่อบ้านเฮา
ค่ะ
ครับเมื่อบ้านเฮาเมื่อบ้านเฮาพอหยังแน่นี่แหละครับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี่แหละ
ค่ะ คือความสุข
ที่ คือความสุขมันคือความสุขครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อเมื่อบ้านเฮาคือความสุข
คือ
อ
แมน
ื
อยากเมื่อบ้านเด้ขึ้นหอดบ้านเด้นี่แหละครับนี่เมื่อบ้านเฮา
ม ค่ะ
ครับ
สุขใจแลนด์
สุขใจแลนด์อุบลราชธานีครับ
ค่ะ ฝากกันไว้นำนะคะสุขใจแลนด์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะผู้ใดแบบว่าถ้าเบิ่งรายการแล้วอยากจะตามมาก็ตามที่พี่มูลเพิ่นบอกเลยค่ะ หรือว่าจะเข้าไปเบิ่งอัปเดตในส่วนของเมนูกะสุขใจแลนด์เข้าไปได้เลยอยากตามมาตามรายการเปิดวาร์ปมาก็ได้มาทักทายพี่มูลเจ้าของร้านเพิ่นใจดีเนาะเพิ่นก็สิแนะนำแต่ละเมนูให้กิน
แมนครับผม ครับผม ผมอยู่ทุกมือครับ
ค่ะ
มาเจอผมได้เลย
เวลาของรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดหมดละค่ะ สัปดาห์หน้าอ่ากิ่งจะพาคุณผู้ชมไปวาร์ปร้านดีร้านเด็ดในจังหวัดอุบลราชธานีที่ไหน แต่ละอำเภอด้วยเออ
อ่าฮะ
เดี๋ยวติดตามกันต่อไปมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณพี่มูลหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา ย